สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเค้กค่ะเค้กเนี่ย
ซึ่ง
พิเศษยังไงคะ
ไม่ได้มาง่ายๆ
ไม่ได้มาง่ายๆจริง แม่สั่งนานเท่าไหร่
5 เดือน
บ้า3 เดือน 3 เดือน
สาม
ก็คือเค้กเนี่ยของเนเน่คือยี่ห้อว่านีแอนอีวานก็คือ
สามเดือน คือแมวเขาใช่ไหม
เป็นแมวเขาคือเขามีร้านอยู่ตั้งนานแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีเขาเอาเค้กลอดช่องวัดเจดเนี่ย
มันจะอร่อยเหรอคะมันดูแข็งแข็ง
ใช่ก็คือคนที่รีวิวแล้วดังก็แบบมิกเฉลิมศรีนะถ้าที่จำได้นะ
อ่า
คือเขารีวิวแล้วเขาก็บอกเค้กอะไรอ่ะหน้าตาแบบดูดิหน้าตามันไม่น่ากินใช่ไหมหน้าตาก็ไม่สวยแล้วเหมือนลอดช่องขึ้นขายแบบอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รีวิวแล้วปรากฏเขากินเข้าไปแล้วเขาแบบ อร่อยมากใช่ป่ะแล้วมันก็เลยดังปัง
จะมาดูว่าสมคำล่ำลือจริงไหม
แล้วเขาก็มีแบบหลายคนรีวิวแบบแม่ดูของคนเนี้ยเอแคร์จือปากอ่ะเขารีวิวใช่ป่ะแล้วเขาก็กินแล้วเขาก็ทำหน้าเหมือนแบบ
เอออร่อยมาก
ฟินมากนั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้แม่ไปสั่งแล้วแม่ไปหาข้อมูล ตอนนั้นเขาให้สั่งทาง LINE Shopping ใช่ไหม3 เดือนถึงได้แม่สั่งตั้งแต่ประมาณปลายเดือน4นี่ตอนนี้สิ้นเดือน 7 3 เดือนแม่โมโหอะไรรู้ป่ะเมื่อประมาณ2
เออ จนลืมไปแล้วว่าสั่งอ่ะ
อาทิตย์ก่อนเขาเอามาลงว่ามีเพจของเนเน่เพจของนีแอนอีวานเขาบอกว่าถ้าใครสั่งจากที่เพจอ่ะจะได้รับเค้กภายในอาทิตย์หนึ่งเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
นั่นน่ะดิแล้วแม่ก็เลยเขียนไปถามว่าอ้าวแล้วที่เราเข้าคิวไว้3 เดือนอ่ะเรากำลังจะได้อยู่ในอีกประมาณ2-3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เลยไหมคือช่วงนี้เขาอาจจะว่างแล้วเขาอาจจะทำได้อะไรเงี้ยเขาบอกไม่ถ้าใครสั่งทาง LINE Shopping ก็ต้องตาม schedule เดิม
ยกเลิกได้ไหม
อ่ะ
ไม่ได้จ่ายตังค์ไปแล้ว
มันไม่ทำแบบเนี้ย
เราก็เลยแบบหรอ
หนูว่าไม่รู้จักถ้าเกิดว่าเจมีไนน์ไม่เอาลง story
เนี่ยเขารู้จักเพราะว่าเนเน่น่าจะส่งไปให้เจมินาย
ส่งเค้กไปให้เจมีไนน์
นี่บอกอะไรแม่ก็บอกพิมพ์ทำไมเจมินายไม่ต้องรอคิวเหมือนแม่หรือเขารอ ทำไมได้กินเลยแม่รอคิวตั้งนาน
เขาไม่ได้รอก็เขา หนูว่าช้าเพราะเขามัวแต่รัดคิวให้ดารา
เขาส่งไปให้ดาราเยอะจริง
เออเออ
320นะอันนี้ ลอดช่องแล้วก็สตรอเบอรี่
ลอดช่อง
shortcake 420
สตรอเบอรี่ shortcake น่ากินมาก
อืม
น่ากินมากสตรอเบอรี่ทริฟเฟิลอันนี้ก็น่ากินมาก
420
420ทั้งหมดก็เลยจะประมาณ 1,200 ทีเนี้ยมันจริงๆมันมีมากกว่านี้เขาจะมีส้มด้วยมีส้มมีทุเรียนชีสเค้กคือทุเรียน้เขาดังแต่มันเป็นชีสเค้กเราบ้านเราไม่ชอบกินเหรอ
โอ กิน หนูก็กินชีสเค้กตลอดแม่ไม่รู้เลย
ต้องสร้างสั่งรออีกนะ
ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่ถ้าสั่งที่เพจได้เลยก็บอกอ่ะวันนี้มันมาส่งแล้วแม่ก็เลยแบบจะกินเราเคยสั่งอะไรแล้วรอนานๆแบบนี้ป้าจำได้ไหม
กุ้ยช่ายอ่ะ
แกะก่อน กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายอะไรนะมันเป็นกุ้ยช่ายอะไรไม่รู้อันนั้นสั่งแบบ8
ฮะ
เดือนหรืออะไรอ่ะหรือ 10เดือนอ่ะ
พอมาถึงไม่อร่อย
อร่อย
เหรอ
อร่อย
อ๋อมันหั่นง่ายๆนะเป็นแบบนิ่มๆหน้าตาเหมือนแข็งมากอะค่ะ
มันนิ่มใช่ไหม แต่มันนิ่มเหรอนี่ก็แช่เย็นมานะแล้วเมื่อกี้เขามาเราก็แช่เย็นไว้
ใช่ไหมแต่มันนิ่มนะ
ทำไมต้องบิดเอาผมลงไปแล้ว
แต่ปาว่าปาไม่ชอบแน่นอน
มันแต่มัน
ลอดช่อง
ลอดช่องวัดเจ็ดปลาชอบกินไหม
ไม่กินเลย
เออไม่ชอบ
จริงเหรอคะ
มาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราหยุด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 
เออหยุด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 
มันต้องเป็นชั้นๆสิจ้ามันอาจจะจานมาจานมา
เมื่อกี้หนูแบกขึ้นมามันกลายเป็นแบบว่าแหก
เนี่ย
หยุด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  เดี๋ยวฉันทำให้
แต่ปาว่าตัดขึ้นมาค่อนข้างจะยากแม่มันเละแน่นอนเละแล้ว
นี่ไงได้ไม่เละไม่เละนี่ไง
นี่ไงแม
เละสิ
อ๋อ่แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นความนิ่มนี่แหละมันก็เลยแบบ
แม่ มันเป็นความนิ่มของลอดช่อง
แต่เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวเราต้องตัดให้มันสวยงาม เอาใส่กล่องไว้อ่ะเดี๋ยวมาแบ่งครึ่งกัน
ปลาไม่ต้องกินหรอก
ถ้าเป็นเค้กเฉาก๊วยชากังลาวเลยเนี่ยป้าน่าจะชอบ
มานี่
เขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยอะรสชาติที่ทายก็คือ ตัวลอดช่องต้องแข็งแข็งปรากฏว่า
แข็งมาก
อืม
นิ่ม
นิ่ม
อร่อย นิ่ม
มันหวานเจี๊ยบเกินมากอ่ะ
หวาน
มันไม่มีอะไรมาตัดเลยค่ะ
เขาทำไงให้ลอดช่องมันไม่แข็งอ่ะ
อืม
ปกติลอดช่องอ่ะมันจะแข็งแล้วจะบอกว่าวันก่อนอีไก่ก็ลองฝึกทำมาให้กิน
อืม
มันไม่ใช่แบบนี้ลอดช่องมันแข็ง
เหรอ
เออ
อร่อยไหมล่ะ
แต่ว่าตัวลอดช่องมันหนึบหนึบ
ลอดช่องดี
แต่ว่ามันหวานไปอ่ะ
หวานไป เอาน้ำปลาไหม
คือปกติอ่ะ ตัวลอดช่องอ่ะ
อุ้ยมีมา battle เลยเหรอ
battle
อ่ะจิ๋ว
ของอีไก่แต่อีไก่ทำหลายวันแล้วนะแล้วแม่ชิมไปแค่นิดเดียว เนี่ยเหมือนกับของอีไก่เห็นไหม เนื้อลอดช่องกับตัวกะทิอ่ะมันเหมือนเป็นวุ้นอ่ะแล้วแปะอยู่ใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะเป็นนิ่มๆ
อ่า มันจะเหมือนแบบ
เออ
มันเลยไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยว
แต่ว่าเขาเอาตัวลอดช่องไปตีครีมใหม่มั้งไม่ได้
นั่นน่ะสิเนี่ยอ่ะดูเห็นไหม
มันจะเป็นวุ้นๆแต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบนิ่มๆครีมๆเหมือนตัวน้ำกะทิมันไม่ใช่แบบ
มันเป็นวุ้นๆเนี่ย รสชาติก็ไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่หวาน ดีหนูอาจจะชอบมากกว่าของเนเน่หวานมาก แต่ของเนเน่อร่อยมากนะแต่หวาน
อืมอืม เอออันนี้อร่อยกว่า
อร่อยเลยล่ะ
ตัดขาไหม
ไข่ขาวไหม
ตัด
ก็ไม่ขนาดนั้นนะเกือบ ขาไหม
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นหรอ
มันชิมมันอื่น
อ่ะ ต่อไป
หนูว่าอื่นอาจจะดีเพราะมีสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆเอ้ยสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆมาตัด
สตอรี่อ๋อ
เราเปลี่ยนมีดก่อน
ให้กี่คะแนนคะลอดช่อง
ให้หก
หก
แม่ให้10เลย
เฮ้ย
เฮ้ยแคมุนเป็นโรคกินชอบกินลอดช่องมากอ่ะ
ปกติหนูไม่ชอบกินลอดช่องอยู่แล้วไงคะ
แม่ชอบกินลอดช่องวัดเจดมาก
แบบลอดช่องในน้ำหนูก็ไม่ชอบมันหวานเกิน
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
เค้กเนเน่แม่ให้10เลย
เออ
อร่อยจริงอร่อยจริงสมกับรอไหมก็สมนะ
อืม เหรอขนาดนั้นเหรอ
แต่มันก็ไม่ควรต้อง3 เดือนไหมคะ
อ้าวไปไม่ได้กินเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้เรียกว่า อะไรนะลูกสตรอเบอรี่ทรัฟเฟิล
สตรอเบอรี่ทรัฟเฟิลอุ้ยข้างใต้เหมือนข้างใต้เหมือนมันมีแบบแข็งแข็ง
มี crumble อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือ อันนั้นมันถูกเพราะมันเป็นลอดช่องไงอันนี้มันมีสตรอเบอรี่มีนู่นนี่มีครีม อ่ะงับขึ้นมา
อันนี้ แปลว่าตัดไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มันนุ่มเละไปเลย
โอ้จริงด้วย
มันเป็น
หนู
ต้องใช้
เหมือน
ว่าต้องใช้ช้อน
ช้อนต้องใช้ช้อน
มันเป็นเหมือนมูสมูสเลยยังไงก็ตักไม่ได้คุณแม่ต้องจ้วงไปเลย
ต้องช่วงกินกัน
จ้วงใช่ต้องตักแบบต้องตักให้ลึกถึงข้างล่างด้วยเห็นบอกว่าข้างล่างมันมีครีมมีอะไรอ่ะ ลอง
โอ้ยครีมเยอะขนาดนี้เลยหรือ
เออใช่
ครีมเยอะเกินอ่ะเอาออกได้ไหม
ลองกินดูสูตรของเขาเผื่อจะอร่อย
ลองกินดูก่อน
ไม่ใช่แบบมันไม่พอดีอย่างเงี้ยค่ะต้อง
อืมอร่อยมาก
ขนาดนั้นเหรอ
อืม อร่อยนะ อร่อยมากจริงๆยิ่งกินให้โดนสตรอเบอรี่ด้วยนะป๊าคือครีมอ่ะแม่ก็ไม่ชอบแต่มันอร่อยคือต้องกินเนี่ยให้โดนครีมคัสตาร์ด
อืม อืม สตรอเบอรี่เค้ก
สตรอเบอรี่ครีมแล้วก็ตัวเนื้อเค้กช็อกโกแลต
มีความช็อกโกแลตไหม
อืม
อร่อยมาก
แล้วปลาชอบไหม
อืม
อร่อยมากจริง
มาเดี๋ยวปลาลอง
ป๋าน่าจะชอบเพราะว่าป๋าชอบกินวิปครีมด้วยอร่อยอร่อยจริงอันนี้
อืม เว้ยอันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
ให้กี่คะแนนเลยจิ๋ว
10ให้10อีกแล้ว
ให้7ค่ะ
เฮ้ยทำไมอร่อยมากเราให้7อ่ะ
สตรอเบอรี่มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อ๋อสตรอเบอรี่ต้องเปรี้ยวๆหน่อยอ๋อ
แล้วเหมือน เค้กกับตัวเนื้อเค้กมันยังเหมือนแบบเค้ก
อร่อย
เอ้ยมันก็อร่อยนะเปลี่ยนให้8แล้วกันกลัวคนด่า
ให้9แล้วกันให้9แล้วกัน
อืมปลาว่าอร่อยนะ
แม่ให้10นั่นแหละอร่อยจริงเนี่ยดูดิ
มันอร่อยแต่มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะ
มั นเบาๆกิน
มันก็
เออ
เพลินๆนะ
เหมือนเค้กทั่วไป
เบาปลาให้เก้า
อืม
แต่มันเลี่ยนอ่ะ
อ๋อไม่ชอบกินครีมไง แต่ป๊าชอบกินครีมป๊าให้9
ปลาให้เก้าเบามันเบาๆเย็น
แม่ให้10 เลย อืมเบาๆเย็นๆถ้าแช่เย็นจัดๆนะต้องอร่อยมาก
เออมันสดชื่นอันสุดท้ายหนูว่าหนูชอบอันนี้
อืม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ shortcake อันสุดท้าย ซึ่ง
ต้องตักกินเหมือนกันหนูว่า
ตักกินเพราะว่าดูแล้วถ้าทางข้างล่างมันก็เป็นอย่างเงี้ย ตักจ้วงกันเลยนะอ่ะพิมพ์จ้วงเลยค่ะ แล้วมันมีสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่อยู่ด้วย วืบ
โอ
มันก็จะมีเนื้อเป็น
้
shortcake อยู่ตรงกลางเนี่ยให้ดูนี่นะคะเห็นไหมมีเนื้อ shortcake อยู่ตรงกลาง ก็อร่อยแต่
อืม
เฉยๆเหมือนกับอร่อยในระดับที่โอเคอะสตรอเบอรี่ shortcake ที่เราชอบกินร้านเค้กอันนั้นจำชื่อไม่ได้แล้วอะอร่อยกว่า
ๆโตเกียวซัมติงเนี่ยเหรอ
ที่เราเคยไปซื้อจำได้ปะที่มันมีขนมมันด้วยอะ
อืม
แต่ตอนนี้
หนูว่าครีมมันเยอะไปอ่ะ
ใช่ครีมเยอะ
เออดูครีมแบบว่าทะลักมากเลย
คือมันไม่ค่อยเบา
เออแต่อร่อยนะ
ได้กี่คะแนนคะนี้
7ไม่ให้7พอ
6
ไม่ไหวอันเนี้ย ครีมเยอะ
เด็กจิ๋วที่หกเองเหรอ
เรื่อง
ไหนหมุนที่หมุนหมุน
ขอดูด้วย
อืมแต่ก็อร่อยนะคะ
สรุปนะ
ปลานี้อร่อยสุด
อันนี้อร่อยสุด
อันนี้อร่อยสุดแล้วก็
กินอย่างเดียว
อันนี้ลงมาอันนี้จะเป็นสุดท้าย
เรา อ้าวจริงเหรอลองลงมาของแม่คือรสช่อง
เฮ้ยมันหวานเกินอ่ะ
อ่ะแม่ให้นี้มากกว่าลอดช่องอีกเหรอ
อืม
ตอนแรกแม่ให้ลอดช่อง10ไปแล้วนะ
อันนี้ก็ให้10ไง เอาเท่าก่อนเท่าก่อน
เออ
ก็ให้10เท่ากันไง
ถ้าไม่10มีมากกว่า10ได้เหรอ
ฮะ 10.1
มัน10เท่ากันแต่ว่า
เดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม แบบหนึ่งเพราะว่าจะให้ใครมากกว่ากัน
เอ้า อ่ะ
ระหว่างคนนี้กับคนนี้
อันไหนอันดับหนึ่ง
อันนี้เย็นฟินมากฮะ ขอยืมคนนี้หน่อย
แต่อันนั้นแปลว่าไปซื้อลอดช่องกินก็ได้มั้งใช่ไหม ซื้อลอดช่องกับเค้กกินไง
อ๋อ
มันไม่
แต่หนูอะเป็นคนที่ไม่ชอบเค้กแบบที่มันเป็นเนื้อเค้กแบบเนี้ย
หนูชอบแบบไหน
ถ้ากินเค้กจะกินแบบที่มันเป็นบานอฟฟี่หรือว่าชีสเค้กที่มันเป็น crumble แล้วก็เป็นแบบ
น้องเขาไม่ชอบเนื้อ
อ๋อ
นั้นน่ะ
เค้กที่เป็นแป้ง
ไม่ชอบเนื้อเค้กที่เป็นแป้งลุยๆอย่างเงี้ย
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อันดับหนึ่ง
อื
ชิมแล้วมันเย็นมันชื่นใจกว่า
ม
อร่อยกว่าแล้วก็อันนี้มันกะทิไงมันอาจจะหนักๆนิดนึง
อืม
อันดับสอง
แต่เราก็ชอบรสช่องก็เลยโอเคส่วนอันเนี้ยครีมมันเลี่ยนไปหน่อย ถ้าครีมมันเป็นแบบเบาๆแล้วกินวุบหาย
เออมันจะมีบางร้านที่กินแล้วรู้สึกว่าครีมมันแบบไม่เหมือนครีมมันแบบเออโอเคอร่อยอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง Coffee Bean by Down shortcake เขาอร่อย
อ่าอ่าอ่า
เหรอ
อุ้ยอย่าไปเปรียบเทียบอย่างนี้
Coffee Bean by Down คุณป้าน้องคุณย่าน้องเนยอ่ะ
อย่าเปรียบเทียบอย่างนี้
อย่าเปรียบเทียบไม่ใช่ก็คือกินแล้วก็ให้คำแนะนำในทัศนคติของ
อ่า
ความคิดเห็นของแคมุนคนเดียวอ่า
เรา ใช่ความคิดเห็นแม่คนเดียวบางคนน่ะเขาอาจจะไม่อยากเขาอาจจะไม่ชอบแบบของ Coffee Bean เขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ใช่ป่ะแต่ว่าเราก็บอกว่าอันนี้อร่อยจริงสมกับที่รอไหมถ้าต้องรอก็สมมันไม่ใช่มากินแล้วแบบโหเนี่ยเหรอรอ3 เดือนแต่ว่าโอเคอร่อยอันนี้อร่อยจริง
อ่ะมันก็โอเค
กินกับชาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเคเลยแล้วก็อันเนี้ย
ฮะ อะไรนะ
ชากาแฟ กินกับชากาแฟ
อ๋อที่ว่ากินกัญชา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่แคมุนกินกัญชามาไหม
กินกับชาร้อนกาแฟ
อ๋อโอเค
เออ
ร้อนอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วไปกินเมื่อไหร่แคมุนไม่กินชาร้อน
เออ
ก็หมายถึงคนอื่นแต่แม่กินกาแฟเย็น
อ๋อ
เราพูดทำไม
แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในครอบครัวใช่ป่ะของครอบครัวเราอะไร
อืม
แต่ให้หนูแบบซื้อกินก็อาจจะลังเลนะคะ
อย่างนี้ คือเวลาเนี่ยเขาไปขายที่พารากอนด้วยนะคือไม่ต้องจองคิว3 เดือนเลยนะตั้งขายเลยแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะขายแค่100คิวให้แค่ 100 คิวแล้วคนไปตั้งแถวตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
เอ้า อ่าจบ ไม่
โหจริงเหรอ
จริง
ฮิตขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนหมีเนยเลยเหรอ
เออขนาดนั้นเลยฮะ
เหมือนหมีเนยเลย
อืมนี่อย่างนั้นเลย
อืม
อืม
ที่หน้าพารากอนห้างซูเปอร์พารากอนแต่เขาเหมือนเป็นอีเวนต์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ไปอยู่ตลอดอ่ะไปเป็นช่วงๆเออชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะก็อร่อยนะคะสรุปก็
ชั่วคราว <laughs> ถือว่าอร่อยมาก
ไปสั่งกันได้ถ้าสั่งตอนนี้ก็ไม่ต้องรอนานขนาดแม่แล้วอ่ะลองชิมดูแล้วกันโอเคบ๊ายบาย